คุณผู้ชมคิดว่าหมอนหนึ่งใบสามารถใช้ได้ยาวนานแค่ไหนครับ สอง ปี ห้า ปี หรือ สิบ ปีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ผู้เชี่ยวชาญและก็ผู้ผลิตหมอนเนี่ยเขาแนะนำให้เราเปลี่ยนหมอนทุกๆสองปีนะครับ เนื่องจากว่าหมอนเนี่ยจะเป็นแหล่งในการสะสมสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ รวมถึงเส้นใยต่างๆภายในหมอนเนี่ยก็จะมีการเสื่อมสภาพไปตามระยะเวลาในการใช้งานนั่นเอง โดยปกติแล้วถ้าเราไม่เคยทำความสะอาดหมอนเลยเนี่ยอายุการใช้งานจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปี แต่ถ้าเราทำความสะอาดหมอนอย่างสม่ำเสมอนะครับ อายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีครึ่งจนถึงสองปีนั่นเองครับ อีกทั้งตัวหมอนเองเนี่ยเมื่อใช้ไปเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยตัวระดับในการรองรับของศีรษะเนี่ยก็จะลดลงเนื่องจากความเสื่อมสภาพในส่วนของเส้นใยต่างๆนะครับ แล้วก็การดูแลรักษาที่อาจจะไม่ได้ดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงจะมีในส่วนของไรฝุ่นเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคต่างๆ และที่สำคัญนะครับ หมอนเองก็จะมีความชื้นสะสมอยู่ด้วย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราควรจะเปลี่ยนหมอนที่เราหนุนแล้ว วันนี้ผมมี สี่ สัญญาณเตือนที่จะบอกเราว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรจะเปลี่ยนหมอนที่เราหนุนเพื่อสุขภาพในการนอนที่ดีของเรานั่นเองครับ หนึ่ง มีสิวมีผื่นขึ้น เพราะนอกจากที่เราต้องทำความสะอาดในส่วนของปลอกหมอนและเครื่องนอนแล้วเนี่ย ในส่วนของตัวหมอนเองเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งสะสมสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว สารเคมีต่างๆนะครับที่เราใช้ในการบำรุงผมต่างๆ หรือแม้แต่ในส่วนของเครื่องสำอาง รวมถึงเหงื่อไคลนะครับ ซึ่งอาจจะถูกสะสมลงไปในตัวหมอนของเรานะครับ เมื่อเราสัมผัสเนี่ยก็ทำให้เกิดการระคายเคือง ทำให้เกิดเป็นสิวหรือเป็นผดผื่นได้นั่นเองครับ สอง คุณเป็นภูมิแพ้หรือหอบหืด ทั้งที่เมื่อก่อนคุณไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ อยู่มาวันหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าคุณคันบริเวณผิวหนัง มีการไอจามตลอดเวลา หรือแม้แต่รู้สึกหายใจติดขัดเป็นหอบหืดนั่นเอง อันนี้นะครับก็เกิดมาจากตัวไรฝุ่นที่อยู่ภายในเส้นใยภายในหมอนของเรานั่นเอง ซึ่งตัวไรฝุ่นจะอาศัยอาหารจากเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว หรือแม้แต่รังแคของเรานะครับที่ไปสะสมอยู่ในเส้นใยต่างๆ เขาจะผลิตสารที่เป็นสารก่อภูมิแพ้นะครับ เมื่อเราไปสัมผัสโดนเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุทำให้เราเนี่ยเกิดอาการภูมิแพ้และก็โรคหอบหืดนั่นเอง สาม นอนแล้วปวดคอ เพราะหมอนที่ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับ ในส่วนของวัสดุที่บรรจุอยู่ในหมอน รวมถึงรูปทรงต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป บางครั้งนะครับหมอนมีอาการฟีบหมอนแบน ซึ่งทำให้ไม่สอดรับกับสรีระเวลาที่เราพักผ่อนหรือเวลาที่เรานอน นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้เราปวดต้นคอเวลาที่เรานอนโดยการใช้หมอนใบเดิมในการหนุนนั่นเองครับ สี่ หมอนของคุณใช้งานมานานเกินกว่า สอง ปี ลองกลับไปสำรวจหมอนใบโปรดของเราดูนะครับว่าสียังคงขาวสะอาดเหมือนเดิมไหม กลิ่นยังหอมสดชื่นเหมือนวันแรกที่เราใช้งานอยู่หรือไม่ และเราเคยทำความสะอาดหมอนของเราบ้างหรือเปล่าในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ถ้าสำรวจดูสภาพต่างๆแล้ว ถ้าไม่สามารถไปต่อได้ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นหมอนใบใหม่ดีกว่าครับ เพื่อสุขภาพแล้วก็การนอนที่มีคุณภาพของคุณผู้ชมนั่นเอง ผมหวังว่าสี่สัญญาณเตือนนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมพบแล้วเนี่ยก็จะเป็นข้อที่เราพิจารณาได้ว่าเราควรจะเปลี่ยนหมอนเป็นหมอนใบใหม่ได้แล้วหรือไม่เพื่อสุขภาพการนอนที่ดีของเรานั่นเองเพราะเราใช้เวลาในชีวิตนะครับกว่าหนึ่งในสามไปกับการนอนและกับการพักผ่อนควรจะลงทุนกับหมอนดีๆสักใบหนึ่งเพื่อให้เราได้พักผ่อนและเติมพลังอย่างเต็มที่เพื่อให้พร้อมในการทำงานในวันรุ่งขึ้นเพื่อให้ชีวิตเรานะครับมีความสุขนั่นเองผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่จะตัดสินใจว่าเราควรจะเปลี่ยนหมอนใบโปรดของเราได้แล้วหรือยังเพื่อสุขภาพในการนอนที่ดีของเรา และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดตามช่อง Living of Things ของเราได้ผมจะนำสาระดีๆแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมอีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน และหวังว่าคืนนี้คุณผู้ชมจะนอนหลับฝันดีครับ